วันนี้ก็อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อต้นไอริสน้ำนะ คือวันหนึ่งก็ไปทานกาแฟที่ศูนย์ พัฒนา กาแฟบนพื้นที่สูงของมหาลัยเชียงใหม่ ตรงริมระเบียงที่เขาไว้ต้อนรับแขกที่กำลัง รับประทานกาแฟเนี่ย เขาก็จะเป็น ปลูกต้น ไอริสไว้ ตอนแรกก็ไม่รู้จักนะ ก็ ถามคนที่เขาดูแลเขาก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน ตอนนั้นรู้สึกจะช่วงประมาณเดือน สิงหาคม มันเป็นพืชเป็นหัว เขาก็มาจิ้มไว้ระยะห่างกันก็ประมาณสัก ห้าถึงสิบเซนนะ แล้วระหว่างต้นเนี่ย ก็เข้าใจว่าเป็นพืชหัวที่ ที่คงจะออก ออกดอกในช่วงหน้าหนาวพอดี เขาคงจะปลูกช่วงนี้แล้วก็ให้ออกดอกหน้าหนาว ก็รอมาเรื่อยๆนะ ต้องสังเกตดูว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่จะมีดอกสักทีนะ พอวันนั้นก็ไปเจอ ก็ไปเจอดอกตูม ดอกตูมเป็นสีทองเลย ก็ ก็สนใจนะ เหมือนตุ้มสีทองอ่ะ ก็เลย มาค้นดู ค้นจากหนังสือดูบ้าง ค้นอะไรบ้าง เอ๊ะ แปลกดีนะ แล้วก็เผอิญต้นเนี่ย มัน ต้นของมันก็จะมี เอ่อ ตรงที่มันเป็นแขนงแตกออกมาเนี่ย ก็ลองเอามาปักชำดูในน้ำ แช่ด้วยน้ำเฉยๆนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ออกรากยาวประมาณสักเซนหนึ่ง ก็น่าสนใจแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันปลูกง่ายจัง ชำก็ง่าย ก็เผอิญน้องที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็บอกว่า เอ๊ะ เนี่ยเยอะแยะเลยที่เชียงใหม่ปลูกกันเยอะแยะนะ ต้นแบบนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาให้ อ่ะ พอเขามาให้นะ ก็เอารีบเอามาใส่น้ำแล้วก็แช่วางบนโต๊ะ เอ่อ แรกๆมันก็เป็นดอกตูมอยู่นะ แต่พอประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ดอกที่ตูมมันบานให้เห็นชัดสวยมากเลยนะ พอบานไป ได้ระยะหนึ่ง พอถึงช่วงเย็น เขาก็จะเริ่มหุบละ นะ พอวันต่อมาเนี่ย เขาก็จะมีดอกข้างล่างที่อยู่ข้างล่างลงไปเนี่ย บานต่อมาอีก เป็นอย่างนี้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ คือดอกข้างบนบาน ดอก พอตอนเย็นก็จะ จะ จะ จะตูม นะ แล้วก็ เช้าขึ้นมาเขา เขาจะเหี่ยวไปนิดนึง แล้วก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาแทน ก็ ก็เลยว่า เออ มันน่าสนใจนะ ถ้าเราจะเอาไอ้ต้นดอกไอ้ช่อไอริสเนี่ยแช่น้ำปักแจกันไว้ ไว้ดูหรือว่าเอาไว้สำหรับบูชาพระเนี่ย เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนออกมาเลยนะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็อยู่สบาย แล้วก็ มัน มันก็สามารถที่จะทำให้ ไอ้ ดอกเนี่ย ดอกไอริสเนี่ย มันทน ทนดีด้วยนะคะ แล้วก็ได้สัจธรรมหลายอย่าง ก็เลยไปค้นประวัติดูนะ นี่ว่า เอ๊ะ ดอกไอริสนี่มันเป็นยังไง ดอกไอริสเนี่ย จากวารจาก ก็ค้นจากเว็บไซต์นะคะ เอ็มไทยเนี่ย ดอท คอม เขาก็บอกว่ามันเป็นดอก ดอกไอริสเนี่ย เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ความรักที่บริสุทธิ์ กตัญญู จึงจัดเขามักในต่างประเทศมักจัดเป็นพุ่มเพื่อต้อนรับแขกที่มาหา ปัจจุบันก็นิยมชมนิยมใช้ดอกไอริสเนี่ยเพื่อแสดงว่าผู้ให้นั้นเนี่ยมีข่าวสารบางอย่างจากหัวใจที่อยากจะบอกให้ผู้รับได้ล่วงรู้ เช่นประโยคที่จะบอกในภาษาดอกไม้ก็คือประโยคนี้ ฉันมีอะไรจะบอกเธอนะ โรแมนติกใช่ไหม อ่ะแต่อีกนัยยะของภาษาดอกไม้ก็คือ อันที่หนึ่งก็คือใช้ในการแอบบอกรักที่หลบซ่อนนะ อันที่สองก็คือดอกไอริสเนี่ยยังสามารถมอบให้แก่คนรักเก่าเพื่อสื่อความต้องการให้ ความรักนั้นปะทุเชื้อไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ นอกจากนี้ดอกไอริสยังเป็นเครื่องหมายของความรักบริสุทธิ์ เนื่องจากเป็นดอกไม้ประจำตัวของเทพบุตรกาเบรียล หนึ่งในเจ็ดอาร์คแองเจิลเทวาชั้นสูงของ ทางตะวันตกเขานะคะ ผู้ที่มาแจ้งข่าวครั้งที่สองทำให้พระเยซูคืนพระชนชีพนั่นเอง ก็คือเทพเจ้าองค์นี้ทำให้พระเยซูคืนพระชนชีพ อันนี้ทางทางด้านคริสตศาสนาของเขานะคะ เขาบอกว่าในในเว็บไซต์นี้ก็บอกว่าถ้าอยากจะเข้าใจภาษาของดอกไม้มากกว่านี้เนี่ยก็ลองทำตัวเป็นคนในสมัยวิกตอเรียดูสิ คลาสสิกมากๆ ไม่ใช่เรื่องไร้สาระแน่นอน บางคนที่ว่ามันไร้สาระเพราะไม่รู้ว่าความจริงแล้วการที่เรารู้อะไรที่ลึกซึ้ง ก็จะรู้ว่าเจตจำนงที่แท้จริงกลอุบายที่คนโบราณใช้มันช่างแยบยล ดอกไอริสนั่นเองเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในแถบแอฟริกาใต้และแถบตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เรื่องเล่าของดอกไอริส ชื่อของดอกไอริสเนี่ยมาจากอยู่ในภาษาฝรั่งเศส มาจากนามของเทพีไอริสในเทพนิยายกรีก ซึ่งเป็นผู้นำสารของเทพเจ้าจากเทือกเขา โอลิมปัสลงมายังโลกมนุษย์ โดยเดินทางลงมาตามสายรุ้งชื่อไอริส ถูกนำมาตั้งชื่อดอกไม้ชนิดนี้ตั้งแต่ยุคกลางราวคริสตศตวรรษที่ สิบสาม สันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะสีสันสดใสของดอกไอริสที่ทำให้นึกถึงสีรุ้ง ดอกไอริสมีความสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์และราชวงศ์ของฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก คนทั่วไปอาจจะนึกว่าสัญลักษณ์ของกษัตริย์และราชวงศ์ฝรั่งเศสนั้นคือดอกลิลลี่ เพราะตราสัญลักษณ์ของราชวงศ์มีชื่อเรียกว่า ลาเฟอร์เดอริส ซึ่งแปลว่าดอกลิลลี่ แต่แท้ที่จริงแล้วที่มาของลาเฟอร์เดอริสนั้นไม่ใช่ดอกลิลลี่ แต่เป็นดอกไอริสน้ำสีเหลือง มีเรื่องเล่าเล่าต่อกันมาว่าสัญลักษณ์รูปดอกของไอริสเนี่ย <coughs> ซึ่งต่อมากลายเป็นลาเฟอร์เดอริส ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เป็นครั้งแรก ในสมัยกษัตริย์โคลวิสแห่งราชวงศ์เมโรแวงเชียง ซึ่งเป็นกษัตริย์ของชนเผ่าฟรองก์บรรพบุรุษของชาวฝรั่งเศสและเยอรมัน เมื่อครั้งที่โคลวิสและกองทัพฟรีมองต์ถูกพวกเผ่าวิซิกอสไล่โจมตีมาจนถึงริมฝั่งแม่น้ำไรน์ โคลวิสซึ่งกำลังจะจนมุมอยู่แล้ว สังเกตเห็นกอดอกไอริสสีเหลืองบานอยู่กลางแม่น้ำ จึงรู้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยน้ำไม่ลึกและสั่งให้กองทัพของพระองค์ข้ามน้ำไปได้ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของดอกไอริสที่ชี้ทางรอดแก่พระองค์และกองทัพ โคลวิสจึงนำสัญลักษณ์ของดอกไอริสสีเหลืองเนี่ยมาใช้แทนรูปคางคกที่อยู่บนตราสัญลักษณ์เดิมของพระองค์ บางตำนานก็เล่าว่าตราเลอเฟอร์เดลิสนั้นมีที่มาจากดอกไม้สีเหลืองทองที่เทวดาเนี่ยมอบให้แก่โคลวิสในวันที่โคลวิสเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์คาทอลิก เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนความบริสุทธิ์หรือการล้างบาป กลีบทั้งสามของดอกไม้ในตราสัญลักษณ์หมายถึงพระบิดาพระบุตรและพระจิต อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่าในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่เจ็ด ราวปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อครั้งจากกีทาทัพไปรบในสงครามครูเสดเป็นครั้งที่สองนั้น ได้มีการใช้ตราสัญลักษณ์รูปดอกไอริสนี้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ จึงเรียกตรานี้ว่าเฟอร์เด เฟอร์เดลุยส์หมายถึงดอกไม้ของพระเจ้าหลุยส์ ซึ่งต่อมาเพี้ยนเสียงไปบ้าง เฟอร์เดลุยส์และเฟอร์เดลุกส์ซึ่งแปลว่าดอกไม้แห่งแสงสว่าง และกลายเป็นเฟอร์เดลุสในที่สุดและต่อมาสัญลักษณ์นี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ฝรั่งเศสมาโดยตลอด ในส่วนของดอกไอริสในความหมายในทางพุทธศาสนาที่ดิฉันคิดเองแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับโลกธรรมนั่นเองก็คือว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาก็จะตูมใช่ไหมคะ แล้วก็จะบาน เสร็จแล้วตอนบ่ายเย็นเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็แห้งไป พอรุ่งอีกวันก็จะมีดอกใหม่ แสดงให้เห็นถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะ เป็นลักษณะของไตรลักษณ์นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือตุ้มสีเหลืองเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะแสดงถึงโลกุตตรธรรมนะคะ ประกอบไปด้วยกลีบดอกของเขาสามกลีบนะคะ ซึ่งเป็นศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เองของเรานะคะ ท่านก็ทรงค้นพบและก็นำพาพวกเราไปสู่โลกุตตรธรรม ก็คือความหลุดพ้นนั่นเองนะคะ กับความหมายในทางพุทธศาสนาที่ดิฉันคิดว่ามันมีความหมายดีเหลือเกินนะคะ ตรงนี้สำหรับดอกไอริส สำหรับไอริสน้ำนี่นะคะ ชื่อสามัญก็คือ Apopostens Plant ซึ่งแปลว่าพืชที่เผยแพร่ลัทธินะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือแฟนไอริส นี่ชื่อวิทยาศาสตร์ของไอริสน้ำเนี่ยค่ะ ก็คือ Neomarica longifolia สกุลนี้นะคะ จะเป็น สกุลของพืชที่มีต้นเล็กๆเนี่ยงอกที่ดอก คือพอ พอมีดอกแล้วเนี่ยก็จะมีต้นเล็กๆงอกขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ไปสามารถไปขยายพันธุ์ได้นั่นเอง สังเกตง่ายๆก็คือว่าคล้ายๆกับต้นหญ้าแพรกนั่นเองอะค่ะ ส่วนวงนะคะก็คือวงไอริดาซีอี ซึ่งเป็นวงเดียวกับต้นแกดิโอลัสนั่นเอง ทีนี้การออกดอกของต้นไอริสน้ำนี่นะคะ ก็จะออกดอกตลอดปีเลยค่ะ ไม่ได้มีเว้นช่วงนะคะ แล้วก็เป็นพืช ยืน ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นมีหัวอยู่ใต้ดิน ใบรูปแถบยาวค่อนข้างบางนะคะ ดอกเกิดที่ปลายยอด สีเหลืองสด กลีบเลี้ยงและกลีบบริเวณโคน กลีบเนี่ยถึงกลางกลีบเนี่ยจะมีจุดประสีน้ำตาลเข้ม เมื่อบานปลายกลีบเนี่ยมักบิดโค้งนะคะ ถิ่นกำเนิดก็คือที่ประเทศบราซิล ทีนี้จากที่สังเกตนะคะ ต้นไอริสเนี่ยจะขึ้นได้ดีนะคะ ในที่ชื้นแฉะนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้ำขังได้ด้วย แล้วก็ จะไม่ชอบแดดจัดนะคะ เป็นที่รำไรเนี่ยจะเหมาะเขามาก แล้วก็จะออกดอกได้ตลอดนะคะ สังเกตดูที่ใบถ้าเกิดใบเริ่มแห้งเนี่ยแสดงว่าอากาศร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าใบของไอริสเนี่ยจะบางนะคะ เน้นการการปลูกเนี่ยเราก็อาจจะปลูกในลักษณะที่ว่าปลูกเพื่อขายต้นนะคะ อันนี้คือปลูกไว้สำหรับพืชเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าปลูกไว้เพื่อตัดดอกขาย นะคะ ก็จะได้สองแบบอันนี้ อีกเรื่องหนึ่งคือที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโรคและแมลงในแปลงที่ปลูก ไอริสเนี่ย เท่าที่สังเกตดูนะคะ โรคจะไม่พบแต่จะพบหนอนปลอกเนี่ยค่ะ อยู่ในแปลงของ ต้นไอริส นี้ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นแปลงที่เราดูแลรักษาดีๆเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหนอนปลอก แต่ถ้าถ้าเป็นแปลงที่เราละเลยนะคะ แล้วก็การดูแลไม่ค่อยดีเนี่ยต้นไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็จะมีเห็นมีหนอนปลอกเนี่ยเข้ารบกวนนะคะ ก็คงจะไม่ได้เป็นปัญหามาก เพราะว่าปัจจุบันก็จะมีวิธีการป้องกันกำจัดพวกหนอนปลอกเนี่ยพอสมควรอยู่นะคะ อาจจะเป็นโดยวิธีธรรมชาติ หรือวิธีการจริงๆแล้วเราดูแลเราดูแลรักษาต้นไอริสเนี่ยให้ดีให้ให้งามเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโรคแมลงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือที่น่าสนใจก็คือการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับต้นไอริส เช่นถ้าเกิดเราปลูกนะคะ เพื่อตัดดอกตัดเป็นช่อดอก แล้วก็เอาช่อดอกเนี่ยมามามัดรวมกัน แล้วก็วางจำหน่ายเนี่ยก็ยังไม่เห็นที่ไหนทำนะคะ ถ้าลองศึกษาตรงด้านด้านนี้ดูเนี่ยก็น่าสนใจ เพราะค่อนข้างที่จะทนแล้วก็ เห็นเห็นถึงความแปลกก็คือว่าดอกหนึ่ง ดอก แรกบานวันนี้ ดอกที่สองก็บานวันพรุ่งนี้ไล่กันไปจนครบช่อนะคะ แล้วก็สวยงาม แล้วใบก็สามารถทำเป็น ไม้ประดับของของดอกเขาได้ได้ด้วยในตัว ซึ่งจะทำให้สามารถขายได้ราคาดีด้วยนะคะ อีกทางหนึ่งก็น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรได้ค่ะ สำหรับวันพืชมงคลปีนี้ก็อาจจะทดลองดูปลูกต้นไอริสดูบ้างนะคะ แล้วก็อาจทำอาจจะทำเป็นงานอดิเรกก่อน แล้วต่อไปถ้าเกิดสนใจก็อาจจะทำเป็นอาชีพขึ้นมาได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พืชมงคลคุณปลูกอะไรหรือยังคะ ดิฉันได้ปลูกกุหลาบกับดอกมะลิเอาไว้สำหรับบูชาพระค่ะ